สวัสดียามเช้านะทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่หมายตกปลาช่อนนะครับ ก็เป็นหมายอันนี้เขาเรียกคลอง บัวลอยใหญ่นะครับ มันก็ต่อกับคลองบัวเกาะเนี่ย ก็อาทิตย์ที่แล้วที่เรามาตีสคริปต์นะครับโหน้ำค่อนข้างดีนะ แต่ดูมาอาทิตย์นี้นะครับ น้ำปีเลย น้ำปีเลย ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า ขนาดน้ำใสๆก็ยังไม่มีตัวนะ โอเคครับเดี๋ยวลองดูนะ โอ้ดู ขี่รถมาเห็นน้ำนี่โหอะไรกันเนี่ยเลยอะ เพราะว่าเราเพิ่งมาอาทิตย์ที่แล้วนะครับ น้ำมันค่อนข้างจะ สวยมากนะ อันนี้มันลงเร็วมากเลยครับ ลงดูข้ามน้ำมันลงเร็วมากเลย น้ำสีอย่างนี้ไม่รู้จะ จะมีตัวหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องลองหาดูนะครับ ครับไปเดี๋ยวไปลุยกัน ก็คันที่ใช้นะครับเป็น62นะครับเวท62เหยื่อก็อยู่ที่8กรัมนะครับ เป็นเหยื่อ Striker ของนานิกนะครับนานิกบางพีนะนี่สั่งมานะครับ ว่าตีสคริปต์ดีนะต้องลองนะครับ เราก็เป็นอาบูเหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวนี้ผม ไปเปลี่ยนหน่วงแม่เหล็กมานะคือเขามีแถมมากับ spool นะครับ ก็เลยลองเปลี่ยนดูเดี๋ยวลองมาดูว่ามันจะตีดีขึ้นกว่าเดิมไหม นะปะ โอเคนะปะ อุ้ย ตีดีนะ หน่วงเมื่อคราวที่แล้วตีแล้วรู้สึกว่ามันแบบฟูๆนะ สูงนะครับนี่ พามันสูงนะครับเลยต้องตีเฉียงเอานะ พามันสูงนะครับ นี่ครับลักษณะหมายมันก็จะเป็นช่องช่องอย่างนี้นะ ยาวเลยนะครับตรงโซนบัวลอยใหญ่นะครับ ก็น่ามีตัวนะค่อนข้างสวยนะครับ แต่วันนี้น้ำมันไม่ดีนะครับ วันที่มาน้ำดีก็ไม่มีตัว <laughs> ลองดูนะครับว่าน้ำดำมันจะเป็นยังไง แต่ถ้าน้ำอย่างนี้นะครับผมก็คงจะไม่ได้เน้นทุกช่องนะแค่มองว่าตรงไหนมันน่าจะมีก็ตี รูนั้นอย่างเดียวนะครับ คงไม่ตีทุกรูนะ <laughs> สีน้ำมันไม่สวยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ สวยนะมุมอย่างนี้ นี่ครับกัดแล้ว โอ้โห เชี่ย กัดนะครับเมื่อกี้ โอ้ วัดไม่อยู่ พอดีมันกัดแล้ว มันเอาเข้าโคนเสานะ คือจะมัวส่งก็ไม่ได้นะครับ สายพาดเสาแน่ เสียดายนะ มันยังตามๆอยู่นะ ตกใจเลยครับ ก็พอมีตัวนะ ตกใจเลย ไม่เคยโดนอย่างนี้นะครับ ตกใจนิดนึง ไม่น่าจะเอาแล้วนะ เป็นสัญญาณที่ดีนะแบบเนี้ย <laughs> น่าจะไม่เอาแล้วนะครับ ไม่เอาก็เดิน อุ้ย อุ้ย โดนแล้ว โดนกัดตอนไหนไม่รู้นะ ตีไปมันกัด นี่ดูฟู่อยู่นะอุ้ยมีตัว เย็ด ไซส์สัก นี่น่าจะ สัก2 ขีดได้นะ โอ้ใจเย็น กัดแบบงงๆนะครับพอดีตีเข้าไปแล้ว ผมมัวแต่ดูลอกนะ เนี่ยครับก็มัวแต่ดูลอก ไม่ได้ดูว่ามันกัดตอนไหน โอเคครับมีตัวนะโดนแล้วนะหมายเนี่ยไป ก็โอเคนะครับสำหรับหมายนี้ก็พอมีตัวนะก็พอมีตัวนะครับเดี๋ยว ผมจะย้ายหมายนะครับพอดีเดี๋ยวมีพี่เขาแนะนำนะครับว่ามีหมายหนึ่งน่าตีมากเดี๋ยวจะลองไปดูนะครับ เพราะหมายนี้อยู่ใกล้เราเดี๋ยวว่างๆค่อยมาได้นะไม่มีปัญหาแล้วหมายนี้ นี่ครับ ชื่อคลองบัวลอยใหญ่นะ มันจะต่อกับคลองบัวเกาะนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราย้ายหมายกันก่อน นะมาถึงหมายแล้วนะ เขาบอกซูมมันเยอะนะครับเดี๋ยวหาก่อน แล้วเข้ามาข้างในนะครับก็ ค่อนข้างเอารถมาจอดอย่างนี้ได้นะ แต่เราไม่ได้ขี่มานะครับก็มันจะมีเหลี่ยมอย่างเงี้ยค่อนข้างสวยครับนี่ซูมค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวลองดูนะเผื่อ ตุมตามนะ บรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะครับตอนเช้าๆหน่อยนะอันนี้มันออกมากว่าจะขี่รถมาถึงก็ ค่อนข้างจะใช้เวลานะครับ นี่ครับ4 โมงแล้วนะนี่ครับแดดเปรี้ยงนะ เดี๋ยวลองตีหาดูนะครับ จะมีตัวนะ เนี่ยเป็นเหลี่ยมช่องอย่างนี้นะค่อนข้างสวยครับสวยมาก ค่อนข้างมีตัวเลยครับเดี๋ยวลองต้องลองนะ อุ้ย อุ้ยกัดนะครับ โอ้ย เหี้ยกัดในพุ่ม นี่ ก็หมายที่สองนะครับมาสำรวจหมายไว้นะ ก็ค่อนข้างสวยนะครับเดินได้น่าจะยาวๆนะแต่เรามาถึงมันสัก4 โมงนะมันร้อนนะครับ ร้อนสู้แดดไม่ไหวนะครับบาร์ก็ลองไล่ตีละก็มีกัดอยู่ทีนึงนะ โอเคครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาใหม่นะครับเช้าๆเลยนะหมายแบบนี้น่าจะแจ่มอยู่นะครับ โอเคนะครับก็ขอขอบคุณนะครับนาๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ